สวัสดีครับ ทิดผันออนทัวร์ วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศภายในราชมังครับผมนะ ภายในบริเวณนอกราชมังที่เขามีคอนเสิร์ตกันนะครับผม เราจะพาดูบรรยากาศภายรอบนอกกันนะครับผม เราไม่ได้เข้าไปนะครับผม เพราะว่าเราไม่มีบัตรมีตั๋วครับผมนะ เราจะพาไปชมบรรยากาศตอนก่อนที่งานเขาจะเปิดนะครับผมนะ เราจะพาชมบรรยากาศ เราไปกันเลยครับผม ไป อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายรอบนอกนะ ก่อนที่ทางเดินที่จะไปตรงราชมังนะผมนะ อันนี้เขาก็จะกั้นไม่ให้รถเข้าออกนะครับผมนะ จะให้เข้าแต่พวกพนักงาน เราจะไปชมบรรยากาศตรงที่เขาขายสินค้าหน้างานครับผมนะ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจครับผมนะ ใครที่ไม่ได้เข้ามาชมคอนเสิร์ตก็เขาก็จะมานั่งพักผ่อนตรงที่สนามหญ้านี่ครับผม เนี่ยคนเขาก็มานั่งพักผ่อนตรงสนามหญ้านี่แหละนะ อันนี้ตรงที่ทางไปที่จะไปเข้างาน หรือทางไปที่ซื้อตั๋วนะครับนะ เราจะพาชมบรรยากาศนะ คนเยอะมาก น้อยแค่ไหนเราก็จะพาชมนะครับ ทางนี้ก็ไปได้แล้วนะ เดี๋ยวจะพาดูชมบรรยากาศตรงเอาที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อน คนที่เขามีบัตรมีตั๋วแล้วเขาก็จะเข้ามาในงานได้เลยนะครับ คนเยอะมากเลยครับผมนะ วัยรุ่นนะ สาวเข้ามา เราจะพาไปเดินชมฝั่งที่หน้าประตู 1ครับผม โอ้ เขามาจากฝั่งนู้นนะผม บรรยากาศตรงที่เขาซื้อตั๋วนะ โซนแต่ละโซนนะผม แต่ละล็อกนะ ข้างบนข้างล่างนะ คนเขาก็อยู่เข้าแถวกัน บรรยากาศร้อนนะครับ แต่เขาก็มีพัดลมให้นะครับนะ ลม ดูบรรยากาศ คนอย่างเยอะครับผมนะ เยอะมากเลย ให้ดูบรรยากาศ จุดลงทะเบียนสื่อมวลชนนะ เราไม่ได้เป็นสื่อมวลชนนะครับ เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะ ให้ชมบรรยากาศนะ ทาง FC เขาก็มากันล้นหลามเลยครับผมนะ ผู้คนมากมายเลยครับผมนะ โอ้โหวัยรุ่นมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยครับเพราะว่ามันเป็น คอนเสิร์ตของดาราเกาหลีนะครับนะไม่รู้วงอะไรเดี๋ยว ผม ส่วนที่นั่งรอก็นั่งรอครับนะ ตรงส่วนที่เขานั่งรอนะ บางคนก็เพิ่งเดินทางมาถึงนะผมนะ ให้ดูบรรยากาศนู้นคนอย่างเยอะเลยผม เขาเดินทางเข้ามา ให้ดูบรรยากาศ คนเยอะมากเลยครับผมนะ อันนี้ยังไม่ค่ำเท่าไหร่นะคนก็เริ่มเยอะมาเยอะแล้ว คนมาเยอะมากเลยผม ทางนี้มันจะเป็นประตูหนึ่งนะครับประตูแรกนะเขาก็เดินทางเข้ามาตรง ประตูนี้เยอะมาก เพราะว่ามีรถแท็กซี่อะไรรถโดยสาร พากันมาสะดวกตรงฝั่งนี้นะถ้าเป็นหลังรามรถจะติดมากเลยส่วนมากเขาก็มาเดินจากหน้าราม มาฝั่งหน้ารามกันนะ เราต้องรอดูตอนออกนะผม มาดูบรรยากาศรอบๆคนอย่างเยอะเลย เราจะพาไปเดินชมตรงที่เขาขายตั๋วนะ ตรงหน้างานในงาน ตรงก็มี ร้านค้าร้านขายที่เขาให้ไปซื้อกินรองท้องอยู่นะ ไปซื้อจับจ่ายซื้อกับข้าวกัน
เลยอะตรง SBT เลยอะใกล้สุดแล้วอะ SBT
มีฮอบินตำรวจด้วยนะผมนะ โอเคสตาร์แล้วผม เคสตาร์สปาร์ วงอะไรไม่รู้นะเราเกาหลีเราไม่ค่อยรู้เพราะว่า เราไม่รู้วงวัยรุ่นของเด็กวัยรุ่นนะ โอ้มีเมนูหลายอย่างนะ เขาขายให้สำหรับไปรองท้องนะ ของสำหรับหิว ก็มีหลากหลายร้านค้าอยู่ เกี๊ยวซ่าเด็ด บ่ายลูกชิ้น ปลาเยาวราชโอ้ลูกชิ้นปลาเยาวราชนะก็มีนะ ของกินมากมายที่จะกินรองท้องก่อนที่จะเข้าไปชมคอนเสิร์ต ไปดูบรรยากาศโอ้ คนอย่างเยอะมากเลยเข้าแถวรอนะ ไปดูบรรยากาศข้างบน
ไปด้วยกันดิไป
คนเยอะมาก คนที่มีตั๋วแล้วเขาก็เดินเข้าไปใน ราชมังเลยนะ คนที่เดินทางมาก็เดินทางมา คนที่มาถึงแล้วเขาก็เข้านะ เราจะไม่เข้าไปเพราะว่าเราไม่มีตั๋วเขาเราให้ชมบรรยากาศตรง แถวๆนี้นะครับ วัยรุ่นอย่างเยอะมากเลยครับผมนะ นี่เป็นวันเสาร์นะครับนะวัยรุ่นเขาก็มากันเยอะ อ๋อ นี่เขา ใครที่รู้จักเลย ก็จะรู้จักนะครับนะ ใครที่ชอบก็จะเป็น FC ก็จะรู้จักว่าวงอะไร พวก FC เขาก็จะพามากันถ่ายรูปกัน เยอะแยะนะครับนะ นี่ครับคนที่มีตั๋วแล้วเขาก็เดินทางเข้าเลยนะครับผม โอ้คนอย่างเยอะ เราจะเดินชมบรรยากาศข้างนอก คนอย่างก็จัดเต็มมาเลยครับผมนะ บางคนเขาก็จัดมาเต็มเลย ให้ดู บรรยากาศคนเยอะ คนที่เขาจัดเต็มเอากัน น้ำดื่มน้ำตรงนี้น้ำดื่มน้ำดื่มจำหน่าย ซื้อไปเป็นที่ระลึกก็มีนะ เป็นน้ำดื่ม ทุกคนต้อง พกพัดลมนะผมนะ น้ำดื่มมันนี้สามารถเข้าไปกินข้างในได้นะผมนะน้ำอื่นเขาไม่เอาอย่างอื่นเขาไม่เอาเข้าไปนะผมนะ นี่เขา เป็น แผนที่นะ ว่าเราได้บัตรโซนไหนโซนไหนเขาก็จะบอกหมดนะ คนเขาก็ จะนั่งรอส่วนคนนั่งรอก็นั่งรอนะผมนะ โอ้โห บางคนก็ทยอยกันเข้ามา คนที่ยังไม่เคยมาเขาก็ตื่นเต้นนะผมนะ แต่คนที่เคยมาแล้วก็แบบธรรมดาธรรมดานะ แต่คนส่วนที่เราที่อยู่แถวนี้เขาก็ ธรรมดาธรรมดามากเลย เราจะให้ชมบรรยากาศตรง ปากทางเข้ามา
หรือว่าอยู่ตรงเต็นท์ขาวยังอุตส่าห์มาอุตส่าห์
โอ้คนกำลังทยอยกันเข้ามา อยู่ปากทางเขา ทั้งไทยทั้งเทศนะ
อยู่ข้างหน้าร้าน
ทั้งเกาหลีทั้งคนไทย คนเยอะมากครับ โอ้โห สุดอลังการมาก เดี๋ยวพาชม ทางเข้ามา
มีบัตรนะครับบัตร
อันนี้เป็น พับที่เขามีรูปที่ระลึกเนาะ ของฝากของที่ระลึกนะ วัยรุ่นเยอะมากเลยครับผมนะ ที่ชมบรรยากาศกันเต็มอิ่มเลยนะครับผม
ใช่ใช่ครับ
ให้ชมบรรยากาศ ช่วงที่คนกำลังเดินเข้ามา ตอนเข้าก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าทยอยกันมาครับผมนะแต่เวลาตอนเลิกงานนี่โหยคนอย่างเยอะเลยครับผมนะ อย่าง คนอย่างแน่นเลยนะตอนเลิกนะ ให้ดูบรรยากาศด้านหน้า เพราะว่าคนก็บางคนเขาก็มาเร็ว ก็มานั่งรอนานหน่อยมาพักผ่อนหย่อนใจก่อน แต่ตอนเลิกเนี่ยโอ้ยังแย่งกันนะผมนะ ตอนเลิกนี่ต้องแย่งกันออกอะ เพราะว่ามันเลิกพร้อมกันนะพองานเลิกครบนี้ก็ เนี่ย ตรงตลาดนัดกกทนี่ก็ยัง คนเยอะอยู่ เราจะให้ชมมันพาไปชมบรรยากาศ พาชมบรรยากาศบนด้านบน วิวด้านบนกัน ว่าคนจะมากน้อยแค่ไหนนะ อันนี้พวกเป็น พวกพัดลม โอ้วินมอเตอร์ไซค์ก็ เข้าแถวรอเลยนะผมนะ เนี่ย จะให้ดูบรรยากาศด้านบน โอ้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่รถติดนะ <laughs> ก็เริ่มติดแล้วครับนะ รถเริ่มหนาแน่นแล้ว เพราะในวันนี้เป็นวันเสาร์ นะก็ กับตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ ก็จะประมาณนี้เอานะ นี่ให้มาดูบรรยากาศตรง หน้า ประตูทางเข้า ประตูหนึ่งครับผมประตูทางเข้าราชมังนะสนามกีฬาแห่งประเทศไทย สนามการกีฬาแห่งประเทศไทยนะ ดูบรรยากาศ นี่ต้อง บรรยากาศ เอา คนก็เริ่มทยอยกันมานะพวกวัยรุ่นเขาก็เริ่มทยอยกันมา
จักรยานยนต์นะครับผมส่งเสร็จแล้วได้โปรดออกไปเลยนะครับผมออกไปนะครับ
นะครับ คนก็ทยอยกันเข้ามานะครับนะ คนมาถึงก่อนก็ได้เข้าไปก่อน ก็ส่วนตลาดนัดกกทก็ยังเปิดเหมือนเดิมครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์นะคนเลิกงานเขาก็จะกลับบ้านนะ คนที่เขาลงฝั่งนี้เขาก็จะ ขึ้นสะพานลอยข้ามไปฝั่งโน้นกัน บรรยากาศตอนเย็นคึกคัก คนเยอะ เดี๋ยวก็ เราก็จะให้ดูบรรยากาศประมาณนี้ครับผมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไป ดูที่ไหนนั่นอีกก็คอยติดตามชมดูนะครับผม แต่เราไม่มีเวลามาให้ดูบรรยากาศตอนเลิกงาน เลิกเวรคอนเสิร์ตนะครับผมนะ เราก็ได้ให้ดูบรรยากาศตอนที่ บรรยากาศตอนคนกำลังหลั่งไหลเข้าไปเนี่ยครับ เราก็จะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะ คนหลั่งไหลกันเข้ามา บรรยากาศรถตอนเย็นๆเร็วนะ นี่ครับ ก็ ทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวชมที่ไหนนั้นอีกก็คอยติดตามชมดูนะครับผมวันนี้ทิดผันออนทัวร์ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ